สบายดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับซ่องตีน่า สารวนา <laughs> วันนี้เฮาสิมา อืม เบิ่งตอนนี้เฮาอยู่ไส อยู่ในสวนเนาะ เฮาสิมาแปลงหนานผักเนาะ เฮ็ดสวนครัวเนาะ <coughs> นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้เขากำลังบักเนาะกำลังบักกุกมังมีหรือว่าตัดกุกมังมีเนาะ ทิ่มตัดทิ่มเนาะ นี่นี่คือแม่ <laughs> นั่นคือพ่อ พ่อ สบายดีดู
มาดิ
<laughs> แม่สบายดีดู สบายดี
สบายดี สบายดี
สวัสดีได้
<laughs> จะมีได้ <laughs> พอมาลิ้นเลยเนาะ ตอนนี้ก็อืมตีน่าก็สิมาแปลงหนานตัวนี้เนาะเดี๋ยวๆแปลงหนานผักตัวนี้เนาะ แปลงเราก็สิปลูกผักเนาะ ปลูก เนาะปลูกผัก ปลูกสวนครัว
แกนของปลอม
ปลูกแกนหอมปอม ตัวนี้เขาปลูกหอมลาบได้มันเป็นแล้ว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ให้เบิ่งเด้อ อันนี้ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง
เจ้าก็เอาตัวนี้แม่
มา เอาหน่อย
คือเราบ่ได้ไปอัดคลิปอยู่เฮียนเราก็อัดอยู่เฮียนก็ได้เนาะ
เอาออกก่อน
เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยว ตั้งได้อยู่บ่วะ ขากล้องกระเพละ
พ่อบอกอะไรง่ายหรอก เป็นยายร้านหมูบัว
อืม
จอยนานกี่เนาะสวดเถอะเนาะ
อันนี้บ่เป็นหยังตั้งอยู่นานพักมันบ่แฮงปานใด อือ เปะเวอร์อ่ะตั้งตัวนี้ อืมอืม แปลงตัวนี้มา เสียเกิน จกเด้
พวกมังมีมันบ่เป็นหมากก็เชื่อกูเป็น อืม มันเป็นยังบ่อยากเป็นหมาก เป็นตัวแม่หรือเป็นตัวผู้ เป็นตัวเทิกบ่ บ่เป็นตัวแม่บ่
จกเนาะนี่เนาะจกเนาะนี่นี่ โอ้ไก่โพดเดี๋ยวเอามาเกลือก่อน
จับนี่ออก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงวะ ห้าโมงเนาะ ซับอยู่นี่ได้ปะ
ตอนนี้ก็เยอะ
ต้องโฟกัสก้น
มวยแม่นเชื่อ
เกลือแล้วเด้เอาเกลือมากินเออ
ก็ละ เอาเข้า ไม่ใช่
กำใหญ่อยู่แล้ว ต้องโฟกัสก้นได้
สุดแล้วเราต้อง
บ่อันปัญญาอีกว่ะ
เป็นก็ได้ก็ก่อนหัวมัน ก่อนก็ก่อน จงทละมันก็มามันทัก แต่ทำรู้
แบบนี้วะ เออ เออ
เออเออเออ เอาไปเฮ็ดเพ่งทางไหน
มันเรียนมาพวกมันเนี่ย
กกมามีนี่แหละมาแม่นกกมันนะ
ป่าครับนี่ป่าแถวนี้นะแค่ไหนมัน เลยป่าอยู่แถวนี้ ป่าผ่านตัว ถ้ามันเบ้าในนึงจึงเอาเอ็ดลักหัวทั้งลุ่มหมดเอ็ดส่วนอยู่ลุ่ม อันนี้ปลูกกกใหม่แล้ว
ร้อยสำเร็จสำเร็จ สำเร็จไปแล้วเนาะนานหนึ่ง มื้อนี้เขาก็มาเที่ยวไทยอีกเนาะ เฮ้ย คนไทยมาเที่ยวลาว นี่คือจก คือเขี้ยวเลย
ตัดทำนี้ก็
เขี้ยวสำรอง ซับไปในบ้านนั้น
เบิ่งดูมันเต็งใส่ยางก็หัน
วันนี้เขาก็สิมาซับมันเนาะ จะนอนได้ไหม
เวิร์นี่ดิอุปลาเหมือนในเวิร์นะ
ซับให้มันมุ่นเนาะแล้วเราก็สิปลูกผักเนาะ
บ้าน
เออสิว่านก้อนว่านว่านเบี้ยมันก้อนเนาะ ว่านแกน ให้มันมีเบี้ยก้อนเนาะ สามคนพ่อแม่ลูกเนาะ เอาเฮ็ดสวนครัว มันไผได้น้ำ
มันมีไฟไล่นะมันปลด
มาหมุดแล้วดิ
ยังบ่สุกติ วันศุกร์เนาะพอเข้าเนาะ
จักสุกก็บ่ว่าหยังบ่
โอ้ เบิ่งจกกับคนซ้ำกันเนาะ
เป็นอย่างคนมาก นังเมื่อวานกว่านี่แต่งแต่งแบบแต่งเนี่ยมันห้องลงเยียบเนินอม ดิกมาแล้วอมนี่ก็อยู่ ว้าวผมจึงแต่สัตว์นักนู้นแต่อนเรีย
จะไปถือขากล้องฉันนะ เอาอันนี้เนาะ มันจึงละเอียดดี
ก็มาข้ามหัวตัดทิ่ม
จะทิ้งไหม
ตัดกกไรออกกกนี้มา
จุ
งำโพดง่ายขึ้น
เอาหัวนั่งเนาะ นี่
อืมได้ละ
ร้านมาตีนึงอะไรแหละ
ละเอียด วันที่มันไม่ได้มองเยอะนะ
นี่มาทิมทั้งนี้นะทิมอะไรจึงค่อย ไปเคลียร์ออกนะ
มันเงี่ยงกล้องนี่นะ แต่งก่อน อืม แกนนี่ละบอ เฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นขั้นตอนเนาะ
จก นะอย่าเอามาปะในนี่แม่
แล ตอนมันตอนมันป่งเนาะเฮาก็สิให้เบิ่งตอนเฮาเบี้ยตอนเฮาปลูกมันก็สิให้เบิ่งเนาะ ตอนมันเป็นกินเฮาก็สิให้เบิ่งตอนแต่งกินเฮาก็สิให้เบิ่งเนาะแต่แต่มันสิช้าๆเนาะ
ตอนเป็นกินบ่ให้เบิ้ง
<laughs> เพราะว่าตอนเป็นกินบ่ให้เบิ่ง <laughs> บ่ให้เบิ่งคันอยากคันคันอยากเห็นแล้วมากินเลยเนาะมามาเฮือนเลยเนาะ เพราะ
อืม
เออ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 เจ้าก็ได้เนาะ
เอา บ่เห็นเลย
เกิดสงครามเย็นพ่อกับลูกเลยครับนี้เนาะ
มันน้ำมันเปื่อยลงดิ
พอมีคนบอกว่าคิดฮอดเจ้า
แม่นเพ้อ
เด้ เอฟ ซี อยู่นี่นะ คนที่เขาเบิ่งคลิปเจ้านะ เขาว่าคิดฮอดเจ้าเขาว่าฝากมาสบายดีฝากมาบอกคิดฮอด
อืม
<laughs> แท้ก็ แฝงอันนี้ก่อน แม่สิปลูกหยังอันนี้ ว่าสิว่านหยัง จะไปเบิ่งก้นฉันนะ อย่าโฟกัสก้นเด้อ มันไม่ดี ป้ากลัวสิได้หนาหนึ่งนี่เนาะ บ่เป็นของขี้ไก่
นานหนึ่งสิบนั้นก็ยังได้ สั้นน้อยๆนึง เอาเล่นสิบเมตร
เอ็ดแล้วนี่เนาะ ได้อยู่บ่สำนี้ น้อยโพด
แล้ว
พอแล้ววะ
เคลียร์เคลียร์เป้ไปหน่อยนึงแม่ เคลียร์แป้งเป้ๆหน่อยนึงไม่เป็นห้องเฮง
แม่ว่าเป็นห่อ
เอาเอาแวกขนาดแป้ง ให้มันหนัก
มันง่ายมันนักแต่มันง่าย เขามักง่ายๆนะ นักยามัน
ทิ้งหรือเอาไว้นี่มันตายเอาไปใส่ไฟ
นี่ สำเร็จไปแล้วนานหนึ่ง มันอีกเนาะ นานน้อยพูด
สั่งยางเนาะ
ยังมีวะ
พวกนั้นก็สิได้ตัดแหละใบเดือง
มันมีคนมันมีคนไทยเอิ้นมาอะไรพอ
โมโหเด้คนก็บ่ได้ยินจัก
แม่ยายซีและบุมักบักมี
เขาก็เอิ้นมังมีคือกันบ่ ไอ้มังมีแม่ไทยอีสาน
ไปสานเอิ้นมักมี
แต่ว่าไทยสดไทยจักมันว่าไหนได้
เรียบร้อยนั้นหนึ่งงามบ่งามบ่ งามบ่พอ
อืมอืมแล้วแล้วแล้วทางแจตรงนี้ยังบ่ทันได้
เบิ่งได้อย่ามาทวงอีกเนาะ
ยังบ่ทันได้คักกันเด้อ แบ่งให้มันงามก่อน
อันนี้
ช่วงหลายก็บ่ได้เนื้อที่หลาย
อันนี้ก็คือวิธีเฮ็ดสวนครัวเนาะพอเนาะ สวนครัวแบบธรรมชาติ ทางหลังหันก็สิมีหลายเนาะของปลูกก็สิมี เออบ่แม่นอ้ายบ่แม่นหญ้าเด้อทางหันเครื่องปลูกเนาะ มีอันกกมะเพ็ดกกมะเขือ แล้วก็หัวสิงไคแล้วก็กกบอนบอนอย่างนั้น แล้วก็มีกกผักเน่าเนาะผักเน่าเขาเอิ้นว่าผักอะไรผักคะวะผักหยังผักคะผักเน่าก็มีหน่อเนาะมีหน่อทางหลัง
บอนเขียบ อืม ผักเหม็น
แล้วก็มะฮุ่งกกมะม่วงกกอัน นี่กกมะหยังอันนี้ก็มีกกมังมีอันนี้กกมะเขียบเนาะ
หมกเขียบ
มีหลายชนิด อันนี้กกตีน่ากกมังไม้เว้าใดเนาะแบนแบน <laughs> จกใหญ่กว่าคน
อืมจำนี้
ได้แล้วงามแล้วงามแล้วฮ้อนหลายบ่สำนี้บ่อีแม่อีกอะมะขามก็มีเนาะกกข่าแดกกกหัวข่าก็มีเนาะเฮือนน้องก็มีข่าเป็นหยังอ้ายคือบ่เห็นข่าน้องแน่พัดว่าอีก อันนี้บ่แม่นคำคมเนาะ
ขาใส่อบหมาหมาอบขาใส่หมาอบอันเด้อ
เว้า จะถ่ายรูปบ่มีคนถ่ายให้สกอตดำ
ก็ดำอยู่ในบะโลกันหันซอกจกเอารถ
มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนเช่นเคยเนาะมื้ออื่นสิแหกกฎสิแหกกฎเอาโทรศัพท์ลักเอาลักเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่ง
โอ้กงเพชรนี่กำลังสิเป็นมากว่าไปลกมันหมด
ความคิดดีนั่งเบิ่งหน้าแบบนี้เนาะ
จกเอาไว้ดู
โอ้ยันเขาบ่ฮู้ว่าเราซับนานพัก
อืม
เฮ็ดห้องเลิกลายฝนตกมันบ่ไหล
เย็ดห้องลึกหลาย
มันพอมันกวดให้นะ
เขาเอ็ดซะเมื่อกี้นี่พอดีแหละอีพ่อไปแปลง
เกิดมาสวดๆ
ว่าและเอ็ดคือสวดๆคือเฮาเอ็ดเมื่อกี้นี่
ส่วนหลายว่ามันนาที่เนื้อที่มันบ่หลายเลยชนะ
แต่ว่าปลูกมันงามอันนี้ดินมันดินมันแข็งไว้
ตอนนั้นฝนเฮาหดมันก็ยุบลงเนี่ยบ่ดินยังบ่ทันยุบ
ยังดินสั่นอยู่ เอ็ดบ่เอ็ดสวดๆพัดอัน
เอ็ดชวดไล่นำก็ไล่เอาหมดบัดหดมันก็บ่อยู่
โอ้ย
มันเป็นห้องแน่หน่อยนึง
บ่สำนี้บ่เวียกบ่มีหยังละบ่
แม่กูบ่คิดแล้วมากู้ที่
ไปเลาะไปเลงหน่อยหนึงก่อนเด้อ
ไปเล่งก็เราอีก
ไปเลงผักเบือกพุ่นแหละ
ไปแล้วก็พวกเบื่อ
โอ้ไปไปหาหมู่ไปบ่นึงมานะอีแม่ให้เงินแสนหนึ่งแสนห้าแสนห้าค่าตัววันนี้แม่เฮาใจดีให้เงินเฮาห้าห้าเออแสนห้าเอ้ยบ่แม่นเนาะเราใส่หนี้
เอาเงิน
<laughs> เราใส่หนี้เนาะตอนนี้เฮาสิเอาไปซื้อชุดใหม่ใส่หนี้บ่ได้เนาะจับเอาบ่มีถุง
โอ้เหม็นผักเน่าเนี่ยนะ
เดี๋ยวขอไปคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสิไปหาหมู่กันบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพ่อพ่อมาปิดคลิปพ่อพ่อมาปิดคลิปบ่นึงดู
พ่อมันนี่นะ เนี่ย
นี่มาเข้ากล้องนั่งนั่งนั่งนี่สิบอกบอกว่าอย่าลืมกดไลค์เอาไหม
<laughs> กันบ่เว้าแล้วกันนะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์เอาสิแม่อย่าลืมกดไลค์แด้สิอย่าลืมกดไลค์ลูกสาวแด้สิอือ <laughs> อาจจะก็ว่าแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
บ่ฮู้เว้ากันนะบ่ฮู้เว้า
เพื่อเป็นกำลังใจอ้าวเป็นอย่างเจ้าสีผู้บอกเจ้าก็ว่าอย่าลืมกดไลค์ให้แน่ว่าสิกดติดตามแน่เพื่อเบิ่งคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็เบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะยังมียังมีหลายขั้นตอนได้นี่บาย